Gypsy'sQueen สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงประจำเดือนของคนเกิดในแต่ละวันนะคะ การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ ดวงความรักคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ก่อนเริ่มการทำนาย ป้อมรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ป้อมหน่อยนะคะ สำหรับคนโสดที่เกิดวันศุกร์นะคะ เดือนมิถุนายนนี้ เหมือนว่ามีคนเข้ามาให้เราเรียนรู้แล้วก็ศึกษาความเป็นตัวตนของเขา แล้วก็ความสัมพันธ์ของเรานะคะ สถานการณ์เหมือนเริ่มจะแบบว่าเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วก็ได้เริ่มความสัมพันธ์เรียนรู้กันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความอดทนการเรียนรู้เพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปอะค่ะ อย่ารีบจนเกินไปแล้วก็อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ แต่กรณีของคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เหมือนคู่ของเราอะค่ะ หรือว่าตัวเราเองก็ตามนะคะ ทำอะไรแล้วมันไม่ได้อย่างใจไปซะทุกอย่างเลย อยากให้มันมีความรู้สึกที่ดีมากกว่านี้ หรือว่าให้เขาแสดงออกอะไรมากกว่านี้ บางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจในตัวเขา เราก็แอบเบื่อหน่ายนิดนึงอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ช่วงนี้ให้มันไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เหมือนเราก็รักและก็ลุ่มหลงในตัวเขา แล้วก็อยากให้เขาอะรักแล้วก็มีความเสน่หาในตัวเราเหมือนกันนะคะ เลยทำให้อะไรมันไม่ได้ไปอย่างใจซะทุกอย่างนะคะ ทีนี้เราจะแก้ไขสถานการณ์ความเบื่อหน่ายของความสัมพันธ์นี้อย่างไรดีของคนวันศุกร์นะคะ เรายึดติดเกินไปอะค่ะ เรายึดติดกับสิ่งที่อยู่ใน เรียกว่าอยู่ในหัวเราอะนะคะ หรือว่าอยู่ในแบบ มโนภาพในความคิดของเราเกินไปว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ เราต้องการให้เขาแสดงออกแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะแก้ไขสถานการณ์ความเบื่อหน่ายนี้ เราก็อยากให้ปรับเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ เราต้องหลุดจากการยึดติด ความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรในหัวเราตรงนี้ออกไปให้ได้นะคะ แล้วเราจะพ้นพันธนาการ นี้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้มันไปต่อไม่ได้เลยนะ มันอึดอัดจังเลย มันน่าเบื่อจังเลย ถ้าเราแก้ไขสถานการณ์นี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับคนวันศุกร์ เราก็จะหมดอารมณ์เบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็เหมือนว่า ได้มีเวลามานั่งคุยกันมากขึ้น ได้ปรับทุกข์ ได้ แลกเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันและกันมากขึ้นนะคะ ได้หลุดจาก สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ได้อย่างใจ ของคนวันศุกร์นะคะ ลองปรับแล้วก็แก้กันดูนะคะ ในความสัมพันธ์